สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister. M Channel ครับวันนี้เราหลุดมาจากโคโรคาเซียบ้างครับวันนี้มาแบบไม้ด่างสวยๆแบบนี้ครับ ต้นที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะอันนี้ก็คือต้น ฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิลมาร์กนะครับนี่นะครับแต่เป็นเบอร์เบิ้ลมาร์คที่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นเบอร์เบิ้ลมาร์ค compact ครับ เป็นไม้ใบเล็กๆสวยๆนะครับด่างสวยๆเลยทีเดียวนะครับคอนเทนต์ของเราวันนี้นะครับเราจะมาบอกว่าใครมีต้นนี้แล้วนะครับใบมันขึ้นเขียวแบบนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยใบขึ้นเขียวแบบนี้นะครับ เราจะต้องมาตัดเขาออกไปนะครับตัดทิ้งไปเหตุผลว่าทำไมเราต้องตัดทิ้งไปนะครับนั่นก็คือว่าถ้าเราไม่ตัดนะครับเขาจะพานะครับใบอื่นๆเขียวตามไปด้วยนะครับเพราะเหตุผลอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับต้นนี้เป็นฟิโลเดนดรอนนะครับเบอร์เบิลมาร์กนะครับ compact ใบเล็กนะครับซึ่งมีความสวยงามมากนะครับด่างสวยด่างดีมากๆนะครับตอนนี้ในความด่างของเขาเนี่ยประมาณสัก 70-80% นะครับเป็นด่างสวยทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีใบเผือกบ้างนะครับแล้วก็จะมีใบเขียวนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องของปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับเบอร์เบิลมาร์กนะครับเพราะว่าต้นพวกนี้นะครับเขาจะมีตาหน่อหรือจะมียอดมีตาใหม่ที่ขึ้นแทงตลอดเวลานะครับเขาจะแทงแบบเป็นคล้ายๆหน่อนะครับแซมไปแซมมานะครับซ้ายขวาหน้าหลังครับถ้าเขาออกในตาหน่อที่เป็น หน้าด่างนะครับ มันใบก็จะด่างแต่ถ้าตาหน่อที่ไปอยู่ตรงมุมเขียวนะครับใบก็จะเขียวนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้ามาดูแบบใกล้ๆลึกๆกันเลยว่าลักษณะที่เขาออกเป็นใบด่างเป็นยังไงนะฮะออกใบเผือกเป็นยังไงแล้วก็ออกใบเขียวเป็นยังไงนะครับอย่างแรกนะครับออกใบด่างก่อนนะครับที่ทุกคนต้องการนะครับให้เห็นว่ามันเป็นใบด่างเนี่ยนะครับก็มาดูใกล้ๆได้เลยนะครับนี่นะฮะถ้ามันเป็นใบด่างแบบนี้นะครับใบด่างแบบนี้นะครับเขาจะออกในช่องหรือในตาหน่อที่เป็น ลายเส้นด่างพาดด่างขึ้นมาแบบนี้นะครับใบก็จะด่างแบบนี้เลยสวยงามแบบนี้นะครับเนี่ยแต่ถ้าเป็นใบเผือกใบนี้เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยใบเผือกใบนี้นะครับดูตาหน่อที่เขาแทงขึ้นมาฝั่งนี้เห็นไหมครับเขาก็จะเป็นสีเผือกไปเลยนะครับสีด่างสีขาวไปเลยใบก็จะเผือกออกมาเต็มๆแบบนี้นะครับอันนี้นี่แบบ เสียหายง่ายมากนะครับอันนี้เราต้องเลี้ยงดีๆนะแต่ถามว่าอยากตัดทิ้งไหมก็ไม่อยากตัดทิ้งก็สวยดีนะแล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งนะครับนั่นก็คือใบเขียวเนาะที่เพื่อนๆไม่อยากได้กันนะครับนี่นะครับใบเขียวใบนี้นะครับเขาออกมาเป็นฝั่งนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม ออกเป็นฝั่งเขียวนะครับเขาขึ้นมาเขาก็จะเขียวปีเลยนะแต่คำว่าเขียวของเขานะครับดูหลอดใหม่เขาเห็นไหมอันนี้เราเห็นชัดเจนเลยหลอดใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับด่างสวยงามมากทั้งที่ขึ้นมาจากก้านเดียวกันลำต้นเดียวกันนะครับเขาก็ขึ้นมาคนละแบบนะครับฉะนั้นแล้วนะวิธีการที่เราอยากจะให้ไม้ของเราสวยงามด่างสวยแบบนี้นะครับไปตลอดนะครับเขาก็เลยมาแนะนำวิธีการตัดไล่ใบเขียวนะครับเพื่อจะให้มีใบด่างและใบเผือกอย่างเดียวส่วนตัว Mister M จะไม่ตัดใบเผือกนะครับก็ชอบอยู่เหมือนกันนะครับค่อยๆเลี้ยง ยิ่งเราเลี้ยงใบเผือกได้ดีนะครับไม่ช้ำไม่ช้ำไม่เสียหายอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเพิ่มความสวยให้กับต้นไม้ของเรามากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆดูลักษณะกอนี้เห็นไหม นะครับดูลักษณะกอข้างในนะครับเขาจะผูกพันแน่นหนามากนะครับเยอะมากๆนะตอนนี้ต้นนี้แบ่งได้แล้วนะครับแบ่งออกมาปลูกมาชำได้แล้วแต่ก็ยังไม่อยากแบ่งเพราะว่าเขายังสวยงามอยู่เลยเพื่อนๆนะครับใบเขาจะฟูๆแบบนี้นะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาตัดไล่ใบด่างถามว่าเราตัดไล่ใบด่างเนี่ยมีความจำเป็นมากไหมนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ไม้โตไวๆนะครับก็ไม่ต้องตัดก็ได้ใบเขียวนะครับแต่ถ้าอยากได้แบบฟอร์มสวยๆนะครับใบด่างทุกใบอย่างนี้ต้องมาตัดทิ้งนะครับการตัดทิ้งไม่ทำให้ต้นไม้เสียหายนะครับแต่การตัดทิ้งทำให้ต้นไม้ของเราเหลือเฉพาะใบด่างอย่างเดียวนะเดี๋ยวเรามาไล่ตัดใบเขียวกันออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ไม้ฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิ้ลมาร์คของเราต้นนี้นะครับมีแต่ใบด่างอย่างเดียวนะครับการตัดแบบไหนนะครับเพื่อนๆก็จะตัด ใบที่เขาไม่ด่างนะครับ ตัดเหลือประมาณสัก เราตัดนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมที่จริงใบนี้ด่างนะด่างหลังใบเห็นไหมครับแต่หน้าใบเขาไม่ด่างเนี่ยด่างหลังใบแต่หน้าใบไม่ด่างนะตัดทิ้งไปเลยนะ แล้วก็เราตัดออกไปแบบนี้นะครับ Mister M จะตัดนะไม่รู้ว่า ใครหลายๆคนเขาแนะนำตัดยังไงส่วน Mister M จะตัดแบบนี้นะครับนี่คือที่ Mister M ตัดลงไปนะครับคืออันนี้นะครับ ก็จะตัด ห่างจากต้นนะครับประมาณ1เซนนะครับตัดให้เหลือ1เซนจะไม่ตัดชิดหรือว่าจะไม่ฉีกกาบออกนะครับจะตัดออกห่างประมาณ1เซนนะครับเพื่อที่จะให้เวลาเขาเรียกว่าอะไรครับเดี๋ยวเราตัดเสร็จแล้วเราจะต้องแต้มปูนแดงด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ย แต้มปูนแดงด้วยนะครับ Mister M ลองแล้วว่าตัดแล้วไม่แต้มปูนแดงเนี่ยครับไม้มันเกิดเชื้อราเกิดเน่านะครับแล้วมันก็จะไหลลงไปที่โคนต้นฉะนั้นแล้วอันตรายเหมือนกันฉะนั้นก็คือถ้าเราตัดแล้วเราต้องแต้มปูนแดงด้วยนะครับแต่เราจะไล่ตัดให้หมดก่อนนะ ไล่ตัดให้หมดก่อนนะครับ <coughs> ทั้งใบอ่อนใบใหม่นะเราตัดออกหมดเลยที่เป็นใบเขียวนะครับแต่ถ้าเขาด่างเนี่ยเราจะไม่ตัดนะถ้าเขาด่างเราไม่ตัดนะครับ คือตัดออกหมดเลยนะเพื่อนๆใบเขียวเนี่ยตัดออกหมดเลยแล้วก็มันจะมีอ่ะนี่อีกอันนึงเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าไล่ตัดหมดเลยเดี๋ยวมันไม่มียอดทำไงนะเพื่อนๆมาดูนี่อีกอันนึงนะครับ ใบนี้นะเพื่อนๆใบนี้เป็นไม้ยอดนะครับไม้ยอดนะครับเขากำลังจะแทงหลอดตรงนี้เห็นไหมเนี่ยแดงๆตรงนี้นะครับเขาจะแทงหลอดตรงนี้นะ เราก็ต้องตัดเหนือนะครับตัดเหนือ เขาเรียกว่าตัดเหนือหลอดเขานะครับประมาณ1เซนนะครับนี่นะ ให้เหลือตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะแทงหลอดขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้เราก็จะแต้มปูนแดงนะครับใบนี้ก็ตัดนะครับทั้งที่กาบใบเขาด่างด้วยนะแต่เราก็จะตัดนะครับเพราะว่ามันเขียวนะครับเราไม่ชอบเขียวเราก็จะตัดทิ้งออกไปนะครับ ชึบ ก็เยอะเหมือนกันนะครับตัดแล้วมันจะดูแหว่งแหว่งนิดๆนะนี่ต้องทำใจนะช่วงตัดวันแรกๆมันจะดูแหว่งแหว่งนิดๆนะครับแต่ถามว่าพักฟื้นสักกี่วันก็พักฟื้นประมาณสักวันสองวันเขาก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิมนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่ามันจะเสียหายนะครับไม่เสียหายนะครับ นี่ ใบอ่อนก็ตัดได้นะครับใบแก่ก็ตัดได้ในส่วนของใบที่มันเขียวนะครับนี่นะ ใบเก่าตัดไหมใบเก่าตัดดีกว่า นี่นะครับ ใบเก่าสวยไหมเพื่อนๆลายสเตียเลยนะครับเต็มใบแบบนี้สวยงามมากๆอ่ะ เสร็จแล้วไม่น่าจะเหลือแล้วแหละนะครับใบเขียวเราก็จะมาแต้มปูนแดงนะครับ แต้มปูนแดงเพื่อนะครับป้องกัน ก้านเน่านะครับแล้วก็เวลามันเน่าลงลำต้นไปเนี่ยมันจะเสียหายนะครับ เราก็แต้มแต้มนะครับแต้มแต้มให้ ปลายเขานะครับ อันนี้ก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆก็ซื้อปูนแดงมาแต้มด้วยนะครับ ทำแบบตัดพวกไม้ฟิโลเดนดอนเนี่ยต้องแต้มปูนแดงนะครับ ไม่แต้มเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะครับอันตรายถึงความเน่านะครับ ก้านเขาจะเน่าแล้วก็จะลงโคนถ้าลงโคนไปปุ๊บนี่ รักษายากทันทีเลยนะครับเพื่อนๆฉะนั้นแล้วก็ต้องแต้มแต้มแต้มนะครับแต้มปูนแดงเข้าไปนะครับ ครับตอนนี้เราแต้มปูนแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ Mister M จะตั้งข้อสังเกตให้กับเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเราตัดโซนใบเขียวเนี่ยมันจะเป็นโซนนี้เลยเพื่อนๆเนี่ยนะครับโซนของกิ่งตรงนี้เลยนะครับตาหน่อตรงนี้ที่แทงออกมาตรงนี้นะครับมันจะเขียวหมดเลยแสดงว่าตาหน่อชุดนี้นะครับมันแทงออกมาในตาเขียวนะครับมันก็เลยทำให้ออกใบเป็นเขียวหมดเลยนะครับ Mister M ก็ตัดทิ้งหมดเลยเนาะก็ให้เขาแตกตาหน่อใหม่นะครับถ้าเขาแตกตาใหม่ไปแทงตรงบริเวณตาที่เป็นด่างนะครับเขาก็จะเกิดใบด่างขึ้นมานะอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับนี่นะครับความสวยงามของเราก็จะประมาณแบบนี้เลยเห็นไหมครับอันนี้คือฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิ้ลมานะครับสวยงามมากๆนี่ครับเป็น compact นะครับ ค่อนข้างจะหายากและที่สำคัญค่อนข้างจะเลี้ยงยากนะครับเพื่อนๆอันนี้ Mister M ทำสูตรดินบอกเพื่อนๆไปแล้วนะใครที่มี ฟิโลเดนดรอนอยู่ในมือนะครับเบอร์เบิ้ลมาร์คอยู่ในมือก็อยากได้แบบให้มันฟูๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูสูตรดินย้อนหลังได้นะ Mister M ทำเรื่องของสูตรดินนะครับปลูกนะครับฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิ้ลมาร์คไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกลับไปดูได้นะครับ เพราะว่ารับรองว่าสูตรดินนี้นี่ ต้น ฟอร์มกอฟอร์มสวยฟูๆแบบนี้แน่นอนนะครับ ก็อาจจะมาแบบแนะนำวันนี้นะครับ มาแนะนำเพื่อนๆในเรื่องของการตัดไล่ใบเขียวนะครับ เพื่อให้ฟิโลเดนดรอนของเรานะครับ มีใบด่างที่สวยงามนะครับ สิ่งที่แนะนำก็คือว่าตัดได้ทั้งใบเขียวแล้วก็ใบเผือกนะครับ เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ส่วนถ้าใครอยากลองวิชานะครับ แนะนำว่าไม่ต้องตัดใบเผือกครับ เราลองเลี้ยงเขาดูว่าถ้าใบเผือกเขาไม่ช้ำไม่เน่าไม่อะไรเนี่ยนะครับ เราเลี้ยงได้ดีดูแลดีเนี่ยแสดงว่าเราสามารถเลี้ยงต้นไม้ที่เป็นไม้ด่างได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าใบเผือกเขาค่อนข้างจะช้ำง่ายมากๆนะครับ เอาละครับก็วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาแนะนำเรื่องของการตัดไล่ใบด่างใบเขียวสำหรับฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิลมานะครับ ใครมีอยู่ในมือก็ทำซะนะครับ เดี๋ยวมันจะเขียวทั้งกอนะครับเอาละครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งให้ช่อง Mister M ด้วยนะครับ กับวันนี้พาเพื่อนๆมาตัดไล่ใบเขียวฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิลมาครับ ใครมีต้องทำนะครับ